เอาผมเอาแล้วครับผมโอ้น้องเสร็จแล้วครับผมว่ามันเสร็จครับเด็ดมีมีมีตัวครับผมนี่นี่ครับผมพี่น้องคุณครับคุณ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 ครับผมเห็นไหมพี่น้องโอ้ยโอ้โหเห็นไหมครับนี่ครับนี่ขั้นเบ็ดนุ่มโยเลยครับผมนี่นี่ครับอยู่บ่ล่ะอยู่อยู่ครับพี่น้องอยู่นี่ครับทุยเสียมาแล้วครับโอ้โหนี่ครับผมขออนุญาตเออนี่พี่น้อง โอ้ยโอ้โหพี่น้องเบิ่งเบิ่งเพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ้โหอ๋อใส่งามครับผมสองสามกิโลโอ้นี่ครับผมให้เบิ่งครับนี่ใส่งามมาอีกแล้วโอ้โหโอ้ครับผมโอ้ตายผมยังมาตายครับนี่ครับเนี่ยเอานี่อันนี้เป็นเงียจิ้งหรีดนะครับผมใส่ไปเมื่อคืนนี่โอ้จิ้งหรีดเขาทาเท่าไหร่สิจับจิ้งหรีดใส่ยังเมื่อคืนเนาะโอ้นี่ครับผมนี่เออครับผมพี่น้องสวัสดีครับวันนี้คนล่าหนูครับผมทีมหนุ่มทุ่งกุลาหรือว่าไอ้ไหมลพบุรีนะครับผมพี่น้องมื้อนี้บ่ได้ล่าหนูนะครับผมอ่าช่วงนี้เป็นหาการหาอยู่ให้กินทางน้ำนะครับผมก็สิฝากพี่ฝากน้องน้ำเด้อครับผมเพื่อนๆพี่ๆทุกคนอ่าทุกคนครับผมเนาะหรือว่าน้องๆมือใหม่ครับผมนี่ครับรอหากินทางน้ำครับมื้อนี้ฝนมันตกหลายนะครับเนาะก็อยากให้ช่วงนี้หนูมันกำลังเอ่อก็ยังกำลังจะผสมพันธุ์แพร่ลูกแพร่เต้านะครับเนาะเขาก็หยุดให้มันพักผ่อนสักสามเดือนสี่เดือนก่อนนะครับเนาะตอนนี้ก็มาหากินทางน้ำครับผมเบิ่งวิธีการล่าปักเบ็ดล่าปลานะครับกับเหยื่อสูตรอมตะนะครับผมก็คือ <laughs> ใส่เดือนนะครับเนาะสูตรอมตะเลยเหยื่ออมตะเฮาครับผมมาเบิ่งครับผมว่าที่เป็นยังไงครับคนล่าหนูจากล่าหนูมาล่าปลาครับผมหาปลาทางน้ำนะครับฝากเป็นกำลังใจน้ำเด้อครับผมเมื่อคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับพี่น้อง <laughs> อย่าบอกลาอย่าห่างครับผมเดี๋ยววงหมายนะครับผมนี่ครับพี่น้องเพื่อนๆครับผมนี่ไม้เขาเป็นจังซี่ครับเป็นหน้าแบบว่าเขาเกี่ยวแล้วมันแตกขึ้นมาใหม่ครับนี่บ่เป็นเขาว่านนะครับผมนี่เป็นเขาที่มันล้นแล้วมันขึ้นมาใหม่ครับเนี่ยเดี๋ยวเราใส่บลายนะครับมันไว้ใส่สักสามสิบยี่สิบสามสิบหลังครับสิเป็นยังไงครับผม <laughs> เดี๋ยวเบิ่งนะครับเด้อนำนี่ครับผมเงียเขาเนี่ยเห็นไหมครับพี่น้องเพื่อนๆครับนี่ครับเงียสูตรเด็ดเท่าเลยครับเนี่ยนี่ครับ สูตรเด็ดเป็นเหยื่ออมตะนะครับสูตรอมตะเฮาครับผมนี่ นี่ครับโอ้นใส่ไปน้ำนี่ครับ แล้วค่อยลุ้นน้ำกันนะครับว่าสิมาน้ำมันครับผมแล้วญาติใส่กลับใส่เอ้ยใส่กลับมานะครับ ขอญาติใส่เบ็ดก็ได้พี่น้องนะใส่แล้วเขาก็เบิ่งกันครับเดี๋ยวมารอน้ำกันตอนแรก ประมาณทุ่มสองทุ่มนะครับเนาะ เบิ่งครับผม ลุ้นน้ำกันครับ ครับผมขณะนี้ <laughs> คนละหนูก็ใส่เบ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ อ่า สามสิบกว่าหลังครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าสิเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวสิยามรอบแรกครับผมนี่ อีกสักสิบนาทีก็สิออกยามนะครับผมเดี๋ยวค่อยลุ้นเป็นกำลังใจคนล่าหนูนะครับพี่น้องยุ่งหลายครับ <laughs> จากล่าหนูมาล่าปลาพี่น้องปักเบ็ดหาปูหาปลาครับผมวิธีการล่า หาอยู่หากินแบบวิธีบ้านๆนะครับผม ของคนในชนบทนะครับ วิถีใช้บ้านเขาครับผมเดี๋ยวค่อยลุ้นน้ำกันนะครับผมมันสิมาเนาะมัน อีกสักสิบนาทีครับผมเขาสิยามน้ำกันนะครับเนาะ ครับผมพี่น้องมานี่ ในเวลาออก ยามเบ็ดกันแล้วครับเฮา สิเป็นยังไงนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันครับผมสิคือบ่ คนคนล่าหนูมาล่าปลาสิคือบ่นะครับเนาะ เดี๋ยวค่อยลุ้นน้ำกันนะครับพี่น้อง <laughs> มันมืดเดี๋ยวไปฮอดเบ็ดเราก็สิเบิ่งหลังใดถือเขาสิถ่ายเบิ่งเนาะ หลังใดบ่ถือก็สิบ่ถ่ายได้ครับผมย่านเครื่องตกน้ำ <laughs> แห่งบ่มีเงินซื้ออยู่ครับผม ไปครับพี่น้องลุ้นน้ำกันครับ เอาผมเอาแล้วครับผม โอ้ น้องเสร็จแล้วครับผม ว่ามันเสร็จครับเด็ดมีมีมีตัวครับผมนี่ นี่ครับผมพี่น้อง คุณครับคุณคุณคุณ คุณ คุณครับผมเห็นไหมพี่น้องโอ้ยโอ้โห เห็นไหมครับนี่ครับนี่ คันเบ็ดนุ่มโยเลยครับผมนี่ นี่ครับ อยู่บ่ล่ะอยู่อยู่พี่น้องอยู่นี่ครับ โอ้โหคันเบ็ดสุดยอดเลยครับผมนี่ โอ้หลุดซะเนาะ โอ้อยู่อยู่อยู่ครับผมนี่ครับอยู่ พี่น้องเบิ้งเบิ้งโอ้ตัวบางไงครับผม ตัวใหญ่ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาต ขออนุญาตครับโอ้โห โอ้ โอ้โหตัวแรกเข้ามาแล้วครับผม โอ้โห นี่ครับผม เออ ตัวแรกเข้ามาแล้วครับผมนี่ขออนุญาตเปิดไฟครับ ถ่ายมือเดียวได้พี่น้องนะอาจจะบ่ครับ โอ้ป่าจอยแน่นึงนะพี่น้องเนาะ นี่ครับผม เออเออ เดี๋ยวเขาจะเก็บปลาได้พี่น้องเดี๋ยวจะรุดว่ะ นี่ครับตัวแรกเข้ามาแล้วครับ โอ้โห นี่ครับ อืม นี่ครับพี่น้อง ตัวแรกเข้ามาแล้วครับขึ้นนี่ ไปเดี๋ยวลุ้นต่อกันนะพี่น้องเดี๋ยวเขาเก็บปลากันเดี๋ยวจะลุ้นก่อนครับ ไปครับพี่น้องตัวแรกแหกมาน้ำมันแล้วครับ คุณนะ พี่น้องเห็นปะ <laughs> ไปครับพี่น้องหลังต่อไปลุ้นน้ำกันครับโอ้หมานตัวคนล่าหนูก็ได้ ทั้งหน้ามันก็ไปไปไปถือว่าพี่น้องไปเบิ้งน้ำกันครับ เป็นป่าจริง โอ้ยเงียเบิดครับพี่น้องหลังนี่นี่ เงียเบิดครับผมเดี๋ยวจะใส่เงียเบิดกันได้พี่น้อง ไปได้พี่น้องลุ้นน้ำกันได้หลังได้ถือค่อยทายเบิ้งนะครับนะ พี่น้องเพื่อนๆ เอาอีกแล้วครับผมหลังตัวที่สองครับผมนี่นี่ นี่ครับผมนี่ นี่ครับ นี่ครับผม ใส่งามๆอยู่ครับผมนี่นี่ นี่ครับผม <laughs> โอ้ยคนละหนูลาบ นี่ครับผมนี่ครับ นี่ครับผมตัวที่สองเข้ามาแล้วครับผมใส่งามอยู่ครับผม โอทอตัวแรก แต่ก็บ่เป็นยังครับผม แล้วนี่ก็ดึงอยู่ครับนี่แต่บ่ติดครับผม นี่ครับ แล้วขยับปลดปลานะครับแต้มที่สองเข้ามาแล้วครับนี่นี่ แต้มที่สองเข้ามาแล้วครับผมนี่ นี่ครับ เออ รุ่นหลังต่อไปครับพี่น้องขออนุญาตเก็บเบ็ดหลังนี้ก่อน เอาไปแล้วพี่น้องหลังนี้พี่น้อง แต้มที่สามเข้ามาแล้วครับผม ใช่ละ คือยังดึงวันวันวัน โอ้ โอ้อยู่นี่ครับพี่น้องอยู่นี่ ใส่มางามครับนี่บ้านครับโอ้โหครับพี่น้อง ถึงขั้นเบ็ดเกือบ อ่อนดูเลยครับเบ็ดอ่อนดีครับ นี่ครับผมนี่ นี่ ว้าว เฮียตัวที่สามมาแล้วครับผมนี่ เออตัวที่สามมาแล้วครับนี่ อืม ว้ามาขอจะเก็บปลาได้พี่น้อง รุ่นหลังต่อไปครับผมจะเป็นยังไงครับ สามสิบกว่าหลังครับมือนี่เดี๋ยวรุ่นน้ำกันยาวๆครับผม นี่ครั้งแรกของ เอ่อประมาณครั้งแรกครั้งที่สองครับ ครั้งแรกของคนละหนูได้ตัวหนึ่งครับแล้วในลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งได้ได้สิลงเบิ่งมือนี่แหละครับผม คลิปนี้สามตัวแล้วครับผมโอ้สุดยอดครับผม ลุ้นน้ำกันครับ ตรวจมันดินอยู่หนึ่งดังตรึบนี่พี่น้อง เห็นไหมครับนี่ครับ เห็นไหมครับเนี่ยปวดปวด มันมีตัวไม่อยู่ตัวมันลอยพี่น้อง เพื่อนเพื่อน ตัวเสียมาแล้วครับโอ้โหนี่ครับผมขออนุญาตเออ นี่พี่น้องอืมอืม อืม อืม โอ้ย โอ้โหพี่น้องเบิ่งเบิ่งเพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ้โห ใส่งามครับผม สองสามกิโลโอ้ นี่ครับผม ให้เบิ้งครับนี่ ใส่งามมาอีกแล้ว โอ้โห โอ้ครับผม <laughs> ตัวที่สี่มาแล้วครับผม ขออนุญาตเก็บปลานะครับผมเดี๋ยวลุ้นตัวต่อไปครับผมหุ่นทั้งหนาว โอ้โหหมานครับมือนี่คนละหนูหมานหมาน ครั้งครั้งที่สองคนละหนูครับในการปักเบ็ดครับผม ลุ้นน้ำกันครับนี่ เนี่ย โอเคครับผม เพื่อนๆเอาเลยครับหลังนี่ นี่ครับผมเพื่อนๆโอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่ครับผม นี่ครับ เห็นไหมเพื่อน อืม พูดพูดพูด พูดพูดนะครับผม พูด ใส่งามเลยครับผม ตัวที่หาเขาบ้างเลยครับ ใส่งามเลยครับ อื้อหือ หมดใส่ไปทั้งหมดเนาะ ขอจะเก็บปลานะครับพี่น้องรุ่นหลังต่อไปครับผม รุ่นกำลังกำลังใจคนล่าหนูไปเรื่อยนะครับเด้อพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกของการล่าหนูไอ้ล่าปลาครับผม นี่ครับผมหัวสุดยอด ลุ้นน้ำกันต่อไปครับผม หลังนี้ก็ ดึงเลยพี่น้อง ผมว่ามันน่าจะมีตัวนะครับนี่ เดี๋ยวเบิ่งก่อนย่างมอง ติดตีเว้นละมั้งเสียงดิ้นคำคำคำ โอ้ผมว่าแล้วครับผมรุดแล้ว รุดซ้ำครับผมนี่ เสียงมันดิ้นแต่เว้นนะคำคำคำ โอ้ คักหลาย เสียดายเด้เนาะรุดซ้ำ ไปพี่น้องหลังต่อไปครับผมทั้งหน้าผมครับ ไก่เบิร์ดแล้วครับผม หลังนี้ก็เอาแล้วครับนี่ อืม เบิ่งครับผมอยู่ปะ เอ้าอยู่ครับผมนี่ เห็นครับผม นี่ ตัวงามครับพี่น้อง เพื่อนๆครับผมนี่ อือ งามเลยครับผม มาอีกแล้วครับนี่ โอ้ตัวงามอยู่ครับ ขออนุญาต ถือคู่กันเลยเนี่ยพี่น้อง หลังนั้นอยู่บนเนาะเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งนะครับเนาะ เอาหลังนี้ครับพี่น้องตัวงามครับใส่งามเลย ไปลุ้นน้ำกันครับพี่น้องขออนุญาตเก็บปลาไว้นะครับเด้อ เดี๋ยวหลังต่อไปลุ้นน้ำกันครับ เอาละครับเพื่อนๆ เอามีตัวครับผมนี่ ฮ่าฮ่า ไปวะ ไปยังพี่น้อง เห็นว่าเพื่อนๆโซ่ใส่งามนะครับโอ้โห โอ้โหโอ้โหครับผมนี่ ใส่งามเลยครับผม มาแล้วครับผม อืม ใส่งามเลยครับผมนี่ ขออยากเก็บปลานะครับนะลุ้นน้ำกันต่อไปครับผม เดี๋ยวจะกลับบ้านครับรอบสุดท้ายครับรอบนี้ ยามเช้าครับพ่อแม่พี่น้อง ปองปลายสปูสุคนครับผม วันนี้คนล่าหนูครับ <laughs> ที่พามายามเบ็ดครับผมกับเมื่อคืนครับพอได้อยู่นะครับเนาะ เกือบสองโลครับเมื่อคืนเดี๋ยวมื้อนี้เช้านี้มาเบิ่งครับว่าสิได้เป็นยังไงครับ ยังสิมีความหมานอยู่บ่เนาะครับเนาะผม นี่ครับผมตรงครับบรรยากาศตรงไร่ตรงนานะครับยามมื้อเช้า นี่ครับพี่น้อง เขียวอุ่มครับผม ให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับยามเช้าๆครับผม บรรยากาศตรงไร่ตรงนาเฮา บ้านนอกชนบทนะครับเนาะต่างจังหวัดครับผมนี่ นี่ครับผม เดี๋ยวพยายามกลับกันเอ้ยพยายามกลับกันนะเพิ่งใส่กลับหลายพี่น้องเอ้ย พยายามยามเบ็ดกันครับผมว่าดีเป็นยังไงนะครับเนาะพี่น้อง ไปรอเบ็ดน้ำกันครับนี่ครับ บรรยากาศตรงไห้ตรงหน้า ไปครับพี่น้องเมื่อประการเสียเวลาเพื่อนๆ ไปรุ่นยามเบ็ดน้ำกันครับ โอ้หลุดด้วยพี่น้องหลังนี่ นี่ครับโอ้ยตีไปที่ป่าหลุดซ้ำ อืม โอ้หลุดเสยวะ อืม ไปครับผมหลุดหลังต่อไปครับพี่น้อง ให้เลาะพูดก็เลาะต้นต้นสะเดากลับมาครับผม มาจบปงพีครับผม ไปครับผมลุ้นน้ำกันครับ โอ้เพื่อนเพื่อน มึงขั้นนี้ครับผม ดึงกล้องเกือบหักครับเนี่ย ไม่ยังดึงเนาะนี่ นี่ครับผม ขั้นเบ็ดนะครับผม โอ้โหยังหมดเนาะ ลุ้นน้ำกันครับผมนี่ โอ้โหยังดึงวะ พุ่นนะพุ่น โอ้ อ๋อเจ้า โอ้ยยังดึงไปหน่อย โอ้ย คือไม่มีตัว ว้าว ดึงไปนี่ไม่มีตัว หลุดนะครับเนี่ย ป๊อดเสียดายเนาะ โอ้ยหลุดซ้ำ โอ้ยยังวะ โอ้ดึงคักดึงกันเถอะ หลุดเสยเลยครับผม อ๋อ ว่ามันสิอยู่ โอ้ยบักใหญ่เลยครับเสียดายเนาะ ไปพี่น้อง โอ้เสียดายได้บัด ไปหลังต่อไปครับผม บ่ยัง เอ้าเพื่อนๆเอาหลังนี่เงี้ยจิ้งหรีดผมอ่ะ เสร็จครับนี่ โอ้ ตายผมยังมาตายครับนี่ครับเนี่ย เอา นี่อันนี้เป็นเงี้ยจิ้งหรีดนะครับผมใส่ไปเมื่อคืนนี่ โอ้จิ้งหรีดเขาทาด้วยล่ะ สิจับจิ้งหรีดใส่ได้ยังเมื่อคืนเนาะโอ้ นี่ครับผมนี่ เออ นี่อ่ะใส่งามมากเลยครับผมนี่ โอ้ เห็นว่าพี่น้องเพื่อนๆเอาตัวเล็กแหกมาทำไมล่ะครับเช้านี่ ปะ โอ้ตัวงามเลยครับผม อือหือนี่ครับ อืมเกาะปากเลยอ่ะ อึ๊บอือหือ จิ้งหรีดได้ผลครับจิ้งหรีดจะจับจิ้งหรีดใส่ได้มันแรงเนาะยามคืน โอ้ เสร็จเลยครับเจอจิ้งหรีดเข้าไป เอาครับผมพี่น้องลุ้นน้ำกันครับ มีรุ่นแล้วบัดนี้มีรุ่นแล้วมีแห้งยางหน่อยนึงละ <laughs> ไปครับผม อันนี้ก็เอาแล้วครับผมนี่ อือหือ นี่ครับ โอ้โห ตัวที่สองมาแล้วครับผมนี่ นี่ครับผม อืม ใส่งามๆเลยครับผม กำลังเจียวแซ่บๆเลยพี่น้องนี่ บ้าตัวที่สองมาแล้วครับผมนี่ ถ่ายใส่ตะเวนกันนะ <laughs> ไปพี่น้องรุ่นต่อไปครับ สิบลังนี่แหละครับผมเหมือนกันครับ นี่เพื่อนๆเบิ่งด้วยสิย่างบ่นี่ พี่ครับ ถึงจนขั้นเบ็ดโกงไปพุ่นนะ ดึงยินถอยออกไปนี่พี่น้องเบิ่ง เห็นไหมครับผม ผมเสียบไว้นี่ครับ มันดึงไปพุ่นนะ โอ้สิบ่ย่างเนาะบัด โอ้ โห เอาขั้นเบ็ดเก็บหักครับผมโอ้ย ยังบ่ โอ้ โอ้โหโอ้ยยังอยู่ครับผม มาอย่างโน้นนี่ ยังอยู่ครับนี่ โอ้โห โอ้โหโอ้โห เอาละครับผมนี่ โอ้ โหมันดิ้นจนเป็นนั่นเบิดเลือนเบิดพี่น้องเบิ่ง โอ้โห ดิ้นจนเลือนเบิดอ่ะ โอ้ ติดแต่เว้นเหรอครับผมเนี่ย โอ้ติดตอนผมยืมยามไปตอนสามทุ่มมาติดครับเนี่ย โอ้ยกอตาครับผมเรียบร้อยมึงมันดิ้นจนเลือนเบิดพี่น้องมึง โอ้ อืม มึงไงเข้ามาแล้วครับผมนี่ เมื่อคืนถือตัวซ้ำกันนี่แหละครับเมื่อคืนนี่มองนี่ นี่ครับโอ้มันดิ้นจนเลือนเบิดพี่น้อง <laughs> เข้าขี้ไข่เบิด <laughs> เอาครับพี่น้องขออยากเก็บปลาก็ได้ครับพี่น้องเดี๋ยวหลังต่อไปครับผม ดูดหลังต่อไปน้ำกันครับผมปั๊บ โอ้ตกใส่งามมากแล้วครับผม เอาละครับพี่น้องนี่ ใส่งามๆมากแล้วครับโอ้ย นี่ครับผมนี่ เห็นปะ เห็นปะเพื่อน นี่ครับผม ป๊ะ ใส่กำลังงามๆครับ อืม อืมกันละ โอ้ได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 ้ นี่ครับพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ โอ้ดินจนเลื่อนเบิดอะมันดินนะพุ่นนะ โอ้ย สองหลังถ่ายบ่ถือซ้ำครับผม อืม หอยมันหลายปะ นะครับ ซื้อขั้นเบ็ด หุดไปหลายหลังพี่น้อง ปลาหลายอยู่นี่เสียมาใส่ไม้ครับ ไปครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกัน เตะตัวเศร้านี่ <laughs> แต่กลับบ้านนะครับเนาะ เอาเบ็ดผมมุนขึ้นครับหลังไทย โอ้ยมีตัวครับผมนี่นี่พี่น้อง นี่ครับ <laughs> หลังสุดท้ายเขาอยู่นี่เด้อครับผมนี่ ฮะ ไหนล่ะ เอาเอาเอา อืม อืม อืมพี่น้องเบิ้งเบิ้ง พี่น้องเบิ้ง โอ้โอ้ โอ้ย หลังท้ายกับหมานครับนี่ครับอืม ติดตาเลยครับนี่มันเป็นยังไง ติดตาเลยครับผมนี่ เออ อืม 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 อืมพี่น้อง อืม เยอะ นี่ครับ ไปพี่น้องวันนี้เช็คยอดครับว่าจะตัวเศร้านี่ เมื่อคืนได้ไปแล้ว โลแปดครับเศร้านี้ที่ได้ไทยครับ นี่ครับบรรยากาศก็สวยเติบแล้วครับผม จะไปเห็นงานต่อนะครับพี่น้องเนาะ ไปครับผมรวมน้ำกันครับเออไปเช็คยอดน้ำกันครับผม ครับพี่น้องมื้อนี้ก็เฮ็ดงานอ่ะ คนล่าหนูครับ โอ้ย ตัวงาม
หากินทั้งน้ำบ่
กินทั้งน้ำด้วยไม่ไม่รักหนูด้วย <laughs> นี่ครับ สามกิโลพอดีครับเมื่อเมื่อนี้เพิ่งวัดนะครับได้ ใส่งามครับผม นี่ นี่ครับ ปลากำลังนวลกำลังงาม โอเคพี่น้องเดี๋ยวติดตาม คลิปนี้ฝากเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันไหมครับผม นี่หากินทั้งน้ำคนละหนูเลย <laughs> เจอครับพี่น้องแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ